กราบสวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยาม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยความเคารพ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ กราบสวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยาม วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของพระยาพิชัยดาบหัก หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยความเคารพ พระยาพิชัยดาบหัก เป็นขุนนางในสมัยอยุธยา ตอนปลายและกรุงธนบุรี ปรากฏชื่อในพระราชพงศาวดาร เนื่องจากว่าเป็นทหารเอกคู่พระทัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตาก และเป็นผู้มีส่วนกอบกู้บ้านเมือง หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง มีชื่อเสียงอย่างยิ่งจากความกล้าหาญเป็นหนึ่งในสี่ทหารเสือของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้แก่ หลวงราชเสน่หา กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ หลวงพิชัยอาสา พระยาพิชัยดาบหัก พระยาเชียงเงิน พระยาสุโขทัย หลวงพรหมเสนาเจ้าพระยานครสวรรค์ เดิมท่านชื่อจ้อย เกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ในปัจจุบันในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา เคยศึกษาอยู่กับท่านพระครูวัดมหาธาตุ หรือวัดใหญ่ในเมืองพิชัย ภายหลังจ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดี หรือทองดีฟันขาว มีความสามารถอย่างยิ่งทั้งทางเชิงมวยและเชิงดาบ จนได้เข้ารับราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตาก ต่อมานายทองดี ได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสา เมื่อรับราชการมีความดีความชอบ จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ พระยาศรีหราชเดโช และพระยาพิชัยผู้สำเร็จราชการได้ครองเมืองพิชัย ซึ่งรับพระราชทานเครื่องยศเสมอ เจ้าพระยาสุรศรี ตามลำดับ ภายหลังข้าศึกยกทัพมาตีเมืองพิชัยสองครั้ง ในการรบครั้งที่สอง พระยาพิชัยถือดาบสองมือออกต่อสู้จนดาบหักไปข้างหนึ่ง และรักษาเมืองไว้ได้ ดังนั้นจึงได้รับสมญานามว่า พระยาพิชัยดาบหักนี่ก็คือส่วนหนึ่ง ของเรื่องเล่าประวัติพระยาพิชัยดาบหัก มีโอกาสจะได้มานำเสนอกันต่อไปท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังพอดแคสต์ ขอขอบคุณเสียง เอ ไอ จาก Google แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณค่ะ ในโอกาสหน้าจะได้นำเรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยามมานำเสนอกันต่อไป ท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังพอดแคสต์ ขอขอบคุณเสียง เอ ไอ จาก Google แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบพระคุณมากค่ะ